สวัสดีครับพี่น้องเขาสุขสุขคนครับผม วันนี้มหาแหม่งครับผมพามาเยี่ยมยามถามข่าวไทยพี่น้องนะครับผมที่ อยู่เพิ่นอยู่ตอนนี้อยู่ฉะเชิงเทรานะครับผมพอดีได้มีโอกาสผ่านมาตรงนี้นะครับผมก็เลย โทรเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวครับผมว่าเป็นจังไดเนี่ยผมเนาะกำลังเข้ามาที่บ้านครับผมวันนี้เขาจะมาเยี่ยมยามครับผมว่าเอ่อไทยพี่น้องทั้งพี่นะครับผมทางฉะเชิงเทรานะครับผมเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นะครับผมเมื่อกี้ทางเข้ามาเนาะ เข้าน้ำเพิ่นก็กำลังออกห่วงกลมพี่น้องเอ้ยกำลังงามนะครับเนาะตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งบรรยากาศกันผมว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันอยู่แน่เนาะนะครับผมนี่เข้ามาถึงแล้วนะครับ สักครู่หนึ่งครับผมเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ
เออ เล่นไพ่ไงอ่ะ
สวัสดีครับ เอาแค่ไปไหน
ใคร
แค่ อ๋อไปโน่นแล้ว
แถวตั้งนี่แต่
โอ้ย
แม่ตั้งนั่งโต๊ะไปเอานั่งโต๊ะนั่งเปไป
<laughs> ส่งแล้วเหรอครับนี่ตะไคร้นี่
ตรงอะไรอยู่ในน้ำอยู่นี่
ได้โลเท่าไหร่นะ
เจ็ดบาทเจ็ดบาทเอาได้
เจ็ดบาท เจ็ดบาทก็ดี
เออป้าเขาเขาไอ้ไอ้เจ้าเนี่ยมันเอาสี่สิบอ่ะวันเว้นวันหนึ่ง
ครับ ไหนไหนอ๋อนี่อยู่นี่แล้ว
วันเว้นวันหนึ่ง
นี่ กิโลนี่ปะมัดหนึ่งเนี่ย
สิบ อ่า
สิบโลโอ้โหโอ้โห
แถวบ้านมีทำมาก
ไม่มีไม่มีคนซื้อ <laughs>
อันนี้สบาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าไปจับนะ
ไปแล้วจะร่วง
แตกแล้ว ใครทำอะไรอยู่นั่นครับ อ๋อ
เนี่ยสั่งข้าวกล่องข้าวมันไก่หรืออะไร เนี่ยไปทางเนี่ยเนี่ยถึงอ่ะ
อันนี้ป้าไว้ทำอะไร
อะไร
เนี่ยเอาไว้ทำอะไร
ปลูกมา หวานก็ปลูกจังเดียนนี่นี่ซื้อพันธุ์เข้ามาใหม่แต่ของตัวเองก็สวย
อ๋อ ตัดอย่างนี้มันก็จะงอกใช่ไหม
เนี่ยของของตัวเองก็สวยแต่ไปซื้อแม่มาอีก
เออ เออทำไม อันนี้
เอาแต่อย่างเงี้ยมันปลูกงอกขึ้นดี
ไม่อันนี้อันนี้ป้าแช่น้ำยาเร่งรากอะไรไหม
นี่แช่อะไรงั้นแหละน้ำฝนล้วนๆ
น้ำน้ำเปล่าเลยใช่ไหม ก็เหมือนตะไคร้ตลาดเราซื้อมาแล้วก็มาชำอะไรอย่างนี้เลย
อืม ไอ้นี่วันนั้นไอ้วิมันมาบ้านไอ้พี่น้องไอ้วิก็เห็นโอ้โหตะไคร้ต้นใหญ่ดีเอาไปเถอะขนไปเถอะป้าให้
อ่า อืม อืม อืม
เอาไปปลูกเข้า
เอาไว้นานแค่ไหนนี่ออกรากนี่
หลายวัน สิบกว่าวันหรือเปล่า
สองอาทิตย์ แล้วแล้วจะแล้วไปปลูกตอนไหนครับเนี่ย
เนี่ยป้าก็ปลูกอยู่เมื่อวานปลูกฝนตกรอดตายไป
อืมอืมใช่ใช่ใช่
งานหมุนหัวไปลูกข่างอ่ะ
ดีดีดี
<laughs> ที่เห็นทางน้ำที่โทรมาได้
นะ ไปดูธุรกิจ
ไปมั่ว
นี่มีมะละกอด้วย
ช้อนให้
กระเจียวนี่มันใช้กระเจียวกินได้ไหมครับ
กินได้ดอกตูมอ่ะ
กินได้ ไม่ใช่ปทุมมา
ดอกตูม
<laughs> เออ
แยกไม่ออก
ไหนล่ะโอ้โหมะพร้าวดกเลย เสร็จแน่เสร็จแน่ มามาเฮาสิพาไปลักมะพร้าว <laughs> ตามสเต็ปเดิม
ป้าก็เลยไม่ได้โทร
เมื่อย โอ้ได้หมองพักดีเนาะ
นี่แล้วให้ตัดก็คือหารอหาจังหวะนี้
เออ สวัสดีครับผมวันนี้เซียนรักสิมาลักบักพร้าวครับผมชื่อนี้ไม่ได้ได้มาเปล่าๆครับผมชื่อนี้ได้จากการลักมานะครับ
อาวุธคู่ใจครับ
อาวุธคู่ใจอันนี้คือ ซ่อน
อันนี้คือมองไม่เห็นนะครับ
เพราะว่า
ซ้อน
โอ้ ตำหนิกับว่าสอย
พูดพูดถึงไงคนพูดแบบเนี้ยนะ
ครับ
ดูในคลิปนะเหมือนในสมบัติเลย
<laughs> เออ อันไหนอันไหนแก่อันไหนได้เนี่ยครับ หรือเลือกเลย
เนี่ยริมเนี่ย ริมเนี่ยมาได้ไหม
เนี่ยนะเลือกเนี่ย
เออได้ไหม
อันนี้น่าจะน่าจะพอดีดูจากภายนอก
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำการชิมดู มะพร้าวของ
อันนี้มัน
ป้าเพนครับวันนี้
จะมีเนื้อน้อย
จิแซ่บบ่เด้อ อันนี้แหละครับ
แก่เปล่า เอาไม่เฉาะเปลือก
อันนี้น่าจะน่าน่าจะพอดี
เอาพอดีก็เอาไป
มา เลย
พอดี
<laughs> เดี๋ยวมาลองมึงมาลองมึง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวไม่
ต้องลองดูก่อน ลองดูหนึ่งลูกก่อนโอ้ตกหน้าไปเลย <laughs> ไอ้ทลายเนี่ยลองทลายนี้ดูก่อนเอาหอมเนี่ยมันห่อน
ดีนะ
ตัดหัวก่อนดับแรก
โอ้ตกขี้ตม
อ่ะโอ้อ่อนไปนิดนึง แต่แต่น้ำกำลังดี
เอ้ยอันนั้นทลายต่ำหรืออะไรต่ำกับอันนี้กับนู้นใครต่ำกว่า
ตัวนั้นน่าจะต่ำกว่าเนี่ยตัวนี้ต่ำกว่า
อันที่ตัดต่ำกว่าอันนี้ปะ
ไม่กำลังเลย
ผมว่าอ่อนเนี่ย เพราะว่ามีดมันเฉือนบัวอ้วได้เลย
บอกว่ามีดตัวเองดี
มีดคมหลาย
อืม
งั้นอันนี้อ่ะอีกสามใบนี่นะ
บาด ไหน
เนี่ยอีกสามใบเนี่ย
ผมว่าอันนั้นอันนี้อันนี้หนังแก่กว่าอันนี้
แกฟ้าใช้ได้ไหมล่ะ
ยังไม่รู้ครับต้องลองอย่างเดียว
ฟันดีเอาแม่ไปเถอะ
นี่เปิด
มีดคมหลาย
ก็จะเปิดประมาณกลาง
น้องนี่ซ่อน
หายใจว่าท่านบรครับบรวิ
กำลังอ่ะ
เนื้อเนื้ออันนี้อ่อนไปนิดนึงแต่ว่าน้ำกำลังดี เนี่ย
ไอ้เนื้อก็กำลังนะพูดถึงอ่ะถ้าซื้อขายอ่ะ
มันมันเปลือง ใช่แต่มันเปลืองไงอย่างเงี้ยเนื้อดีมากนี่
เออ
อ่าสดสดให้เบิ้ง
เอา เอา ถือไว้ถือไว้เนี่ยจะ
อืม
เดี๋ยวมึงจะไปถ่ายพวกกองข่าวนั่น
เดี๋ยวเราจะมา ชิมน้ำมะพร้าวดูครับนี่ของป้าเพนครับ อร่อยที่สุดในแปดโลกแถวนี้
แต่วันนั้น หวานป้าตัดไปคนนั้นก็มาซื้อ ตัดไปให้
อื้อหือ
แม่ป้าเขาบอกว่าน้ำหวานกาที่
หวาน
น้องชายป้าซื้อมาลูกละสิบบาทไม่หวาน
เออหวานมากครับนี่ใช้ได้เลย ถือว่าลูกนี้ผ่านครับเดี๋ยวเราจะพากันพาไปครับ เร่งแน่ๆครับผมฟันทีเดียว เจ้าโอ้เครื่องเนาะ
เฮ้ยแต่กำลังเลยนะ
<laughs> กำลังเลยกำลังติดชีดิน
เออใช้ได้
เอ เนื้อครับเนื้อเออกำลังดีป่ะนี่
เออก็บอกกำลัง
ใช่ใช่แต่ตัวนั้นจะแข็งกว่านี้หน่อย ดูจากสายตา
ถ้าแข็งก็แข็งแล้วไม่แข็งมากก็กินได้ก็เอาแม่
กินได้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 หมดครับผมไม่ได้ปลูกเอง
นู่นแหละต้นนู้นต้นนู้นดกหายนู่นน่ะ
ป้า
ลัก
ป้าแกป้าแกปลูกไว้กี่ปีแกยังไม่ได้กินเลยเรามาในวันสองวันนี้กินน้องแกหมด
กินป้าไม่ค่อยมีเวลาหรอก
เออ เนี่ยไม่มีเวลายันกินเนาะ
กินไม่ค่อยมีเวลาหรอกป้าไม่ค่อยได้นะ
นี่
ลักบักพร้าวแบบถูกกฎหมาย
อือหือ แซ่บ
ลูกละห้าร้อยป้าบอก
เนื้อดีมาก
อย่ามา ลองเอาลูกใหญ่แต่มันจะขึ้นจะขึ้นได้ไหมนู่นน่ะต้นนู้นน่ะ
ไหนลูกใหญ่ครับ ฝั่งโน้นเหรอ
ฝั่งนู้นเลยฝั่งเดียวกันน่ะแต่ต้นนู้นน่ะ จะขึ้นได้ไหม
อ๋อเอาต้นนู้นต้นนู้นอร่อยกว่าเหรอเอาไปอีกต้นนึงงั้นน่ะ
ก็ว่ามะพร้าวกะทิ ลุงจะซื้อมะพร้าว
แต่ที่มันต้องรอให้แก่
อ่ะ
ต้องรอให้มันเป็นกะลาแดงเลย
อ๋อ
มันถึงจะมันถึงจะเป็น
นั่นแหละ
แต่ถ้าเราผ่าอ่อนน่ะมันเราก็ไม่รู้หรอกครับ
เออลุงซื้อกะพร้าวกะทิมา
อืม อืมหวานกำลังดี
เฮ้ยอันนี้อันนี้นะอยู่ตรงชายนะว่ากำลังนะ
อืม อืม
มันจะเอาได้หรือเปล่า
เอาได้
<laughs> ตกน้ำตูม
ตัดลงน้ำเลย
<laughs> ตกน้ำตูมอ่ะเนี่ยนะดูเนี่ยตอนนั้นมันดก
เอาไม้เขียว อืม สุดยอด
แล้วเหลือกี่ลูกอ่ะนั้น
เหลืออยู่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ผ่านครับผมตัดเลยครับ อ๋อไม่ถูก ต้องจับนี้ไว้ก่อน อืม หนึ่งทลายเป็นของเราแล้ว
อันนี้มีดได้มาจากไหนครับทำไมมันคมจังเลย
อืมก็ได้ตัดขาดด้วยขาดด้วย
คุณน่ะ แห้งบ่แห้งบักย่อง
อืม เฮ้ยอันนี้อันนี้ต่ำกว่านั้นนี่ครับใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่แสดงว่าอันนี้ต้องอร่อยกว่าเนี่ยต้องชิม
ดูดิ เออชิมไป
อ่ามันนี่เข้ามา ชิมกับข้าวครับ เอาไว้บุ้งหู
หูกล้อง
ฮะ บ้านเห็ดยังแต่ว่าดึงหัวเขาได้
กำลังสิว่า
ป้าที่เขาว่าเราเอา เอามีดน่ะ
มา
ฟันก้านอย่างเงี้ยเขาว่ามะพร้าวมันสูงไวจริงป่ะ
ไม่รู้ความเคยฟัน
ไม่รู้ใช่ป่ะ
แต่เนี่ยมันออกต่ำดีนะ
เออมันมันเตี้ยดี พันนี้เตี้ยดี
บ้าน วันนั้นไอ้ใครน้องเขยมันมาเจอลูกแพงไปมันเอาไปเพาะไปปลูก
อ่า กี่ปีแล้วเนี่ยป้าปลูกกี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่หลายปีแล้วมันออกไวนู่นน่ะตอนนู้นเริ่มออกแก้ว
ถึงสามปีไหม
ประมาณนั้นนะ
ประมาณสามปี
อืม มานั้นเนี่ย
เดี๋ยวเราจะชิมทลายนี้ดู
ลากลุงปลูกว่า
มาเบิ่งทลายนี่ทลายนี่ดก
ว่าจะได้ จะได้กินหรือเปล่าพอปลูกมามะพร้าวก็ออกมา
อ่า ทลายนี้ดกมาก
ไหนดกนู่นน่ะดกต้นนู้นน่ะเห็นไหม
ไม่ไม่ก็เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันต่ำกว่านี้
นู่นน่ะเห็นไหม
ไหน
ต้นนั้นน่ะดกแก้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ นี่ขนาดเราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เนาะผิวยังสวยเลย
ได้ทำอะไรทั้งนั้นน่ะลุงเอาทรายใส่
อืม เดี๋ยววิธีวิธีเหลือกว่าเขาต้องฟังเสียง อ่าเนื้อแน่นครับผมน้ำเต็ม <laughs>
น้ำเต็มน้ำไม่เต็ม
ไม่ถ้าถ้าเราทำอย่างนี้แล้วมันดังมันมีเสียงน้ำดังอ่ะ
นี่ไอ้วิโทรสายวิบ้านน้ำท่วมไหมอู้ท่วมป่าข้าวน้ำท่วมแบบเนี้ย
มันแก่ ไม่เหลือหรอก อืม บ้านอยู่อำเภออะไรนะ
อะไรวะ
ชุมแสง
อำเภออะไรจำไม่ได้เลย
โอ้โห
ว่าเดี๋ยวถ้ามาได้เดี๋ยวผมจะมาบ้านป่าซื้อทุเรียนยี่สิบหน่วย
นี่ มะพร้าวหางหนู
มีไอ้นี่ไหม
ใส่อีกนะ อะไรนะครับ
ขอซื้อไข่หน่อยบาทนึง
เอามาทำอะไรครับ
อ่าก็ต้มไข่หวานมีอะไรเคยกินไหมไข่หวานอ่ะ
ไม่เคย บัวลอยเหรอ
เออเราเอาไม่ต้องเอาบัวลอยเราเอาน้ำตาลใส่แล้วก็
อ๋อเคยกิน อืม
พอน้ำเดือดก็ต่อยไข่ใส่
อืม
ก็กินได้แล้ว
โอ้อันนี้แก่อันนี้แก่จริงๆป่ะ นี่ขนาดฟันหัวหัวยังดังควักควักควักเลย
แก
เนี่ยแก่โอ้โห
มันมันต่ำมันต่ำกว่านั้นเลย
ต่ำกว่า โอ้เสียดายเลยตัวนี้ไม่ทันแล้วเปลือกเปลือกดำแล้ว แต่น้ำหวานมากเลยอย่างเงี้ย กะลามันดำแล้วเนี่ย นี่กะลาดำแล้วนี่แก่ แก่ไปนิดนึง
ทำมะพร้าวแก้ว
แต่เสียงน้ำไม่กระเฉาะนะถ้าเสียงน้ำไม่กระเฉาะแสดงว่าหวานอยู่ ถ้าเสียงน้ำกระเฉาะนี่คือ จะไม่ค่อยหวานมากมันมันจะเป็นขึ้นขึ้นซ่าๆนะ แต่อันนี้คือ ถ้ากะลาดำแล้ว มันก็จะ น้ำก็จะหวานมากนี่ ดูเนื้อครับ
เยอะยังไง
ของฟรีเราต้องพิสูจน์ให้ครบ บุส เคยแกะได้แตงโมได้แบบนี้ไม่แกะมะพร้าว
ได้อยู่
นี่เส้นหนึ่งเลย อืมสุดยอด แต่มันอิ่มไวไงแบบเนี้ย เนื้อมันเยอะ กินต่อครับไม่รอแล้วนะ
อืม สดสด
อืม หวานหอมดีแต่มีซ่าซ่าไปนิดนึงมันแก่ ถ้าลายนั้นอร่อยมาก ถ้าลายนี้น้ำหวานมากแต่ว่ามันออกซ่าซ่า ฝากอีกไง
อีกแล้ว
<laughs> เอาสิพาเนี่ยมันพาเนี่ย <laughs> ตายแล้วตาบุกบ้านป้าวันนี้ ยังกับไอ้พวกอะไรนะพวกหนอนพวกอะไรด้วง
ป้าจะบอกว่ามีเวลาจะเอาแหมาป้าจะให้ไป
อืม
บ่อที่ป้าไอ้นั่นไว้
ดูเนื้อ
ชอบเลย นี่มีปลาตัวใหญ่
เนื้อเยอะมาก แต่มัน นี่นี่ทำของหวานได้แล้วเนี่ย
อืม
ทำของหวานได้แล้วมันมันเนื้อมันกำลังพอดี
ไอ้ยี่คนนี้ก็จะเอาสองลูกแม่งจะเอาตรงไหนวะเขาจะไปแกงคั่วแห้ง
คั่วแห้งต้องประมาณนี้แหละนี่แหละ
ได้เปล่า
ได้ข้าวคั่วแห้งมันจะหวานหวาน
เดี๋ยวตัดให้แล้วสอง
อ่านี่แหละ คือคือจะจากคั่วแห้งคือ
แกงคั่วแห้งแบบที่เคยให้ไปกิน
อ๋อเนี่ยต้องประมาณนี้แหละถ้าคั่วแห้งเพราะว่าเนื้อมันเยอะดีเห็นไหมเนื้อแข็งแล้วมันเริ่มจะเริ่มมันๆหน่อยแล้วไง แต่ว่าจะไม่ใช่แบบกะทิเลยเขาจะไม่เอาแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
เนี่ยเขาจะเอาแกงคั่วแห้ง
อ่า
แต่นี้ว่ามันแก่ได้แค่นี้
อืม
เขาก็จะเอาแก่เลยนะมันดูเดี๋ยวดูอันนู้นเนี่ย
อ๋อจะเอาแก่จัดเลยใช่ไหม
เอออันนู้นน่ะมันจะแก่กว่ามาก
ไอ้สามลูกนั้นแก่กว่าไอ้นี่นะที่ผมตัดอ่ะเนี่ยสามลูกนั้นอ่ะ
ไหนอ่ะ อ่ะ
แก่กว่าไอ้นี่นะ
ลงชายน้ำ
อืมมันอยู่ชายน้ำอ่ะ เนี่ยมันเริ่มมันๆหน่อยแล้ว กินอย่างนี้ไม่ดีครับอิ่มไว
ทำหน้ามันๆดิ
ไม่โบแมนละ อ่ากินจนเหี้ยแตก อืมดีดี ไปต่อครับ
เออจ้ะ
ไปต่อ นี่มาเลาะสวนกินของข้าวอย่างเดียว ถือว่าเรามา ทำการอะไรนะทำความสะอาดให้ อืมเห็นไหม โอ้โห
อืม
เหมือนมันเหมือนยัง
เห็นสงกรานต์ป่ะ
อืมไปละ เดี๋ยวหอยก็เกาะ
เดี๋ยวไอ้เชอรี่มันขายได้
เอาไว้เลี้ยงหอยขม
หอยผมไง
เปล่าที่มันลงในคลิปว่าหอยเชอรี่อะไรมันขายได้
ขายได้
กินกัน
ขายได้ทุกหอยอ่ะป้าตอนเนี้ย
แต่บ้านป้ามันกินเลย
อ๋อ
จริงแถวนี้ไม่มีใครกินเลย
อืม
ถ้ากินได้เขาไม่ซื้อยามาฆ่าหรอกจับแม่ไปขาย มันไม่มีใครกินอันนั้นแก
ใช่ไหม
หนูจะขอลองดูสีก็รู้แล้ว
แก่มากอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอัน
สู้
อันชายครูมันเปลี่ยน
แก่แก่กว่าไอ้นั้นอีก
เออ ไอ้แก่อันนั้นเดี๋ยวก็เอาอันนั้นดีกว่า หรือว่าแก่
อันนี้ก็แก่ โอ้นี่อ่อนเกิน
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
นี่นะ นี่
ร้านนึงเออ จะได้ไหม
เออได้อยู่เนี่ย
ไม่ได้ก็เอานู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันทลายมันอยู่ไหน โอ้โหทลายใหญ่มาก
ก็ลองบิดลูกก่อนดูก่อน
ลิงมันดังกับมือบิดเอาหนังสือเดลิง
มันทิ้งตัวเด
ตัวคำล่ามจ้ะ เฮ้ยกำลังดี แก่กว่าไอ้ที่เราลงอันแรกหน่อยนึง เนื้อเนื้อแน่นกว่าเยอะ
ใช่เหรอ
เนี่ยถ้าปาดแล้วมันดังเงี้ย
อืม
มันดังแควกแควก
เซียนเซียน
เสียงตัวกินน้องเราจนหูเลย
ลูกชายตัวโตลูกชาย
<laughs> เนี่ย พอดีเลย
นี่ลูกชายตัวโตยัง
ดื้อซนแล้ว โตแล้ว วิ่งรอบบ้านแล้วอันนี้
ผมผมจองเป็นลูกเขยผมแล้ว
เจ้านี้ก็มีลูกสาวไงเจ้าเนี้ย
อ่า
เท่าไรเลยสองสามปี
สอง
สองปี
กำลังจะสอง
ของผมสี่ขวบแล้ว
ย่าง หนึ่งขวบย่างสอง
กินเมื่อไหร่ได้ย่างไรเนี่ย
ได้ลูกสาว
ลูกสาวครับกำลังซน
นี่เห็นไหม เนื้อจะแน่นกว่าไอ้ตัวแรกแต่ว่าถ้าถ้าคนไม่ชอบกินเนื้อเนี่ยจะไม่ชอบไอ้ตัวนั้นเนื้อจะเนื้อจะนิ่มกว่า
อืม แสงบ่ได้วะ
นี่เนี่ย
มันสะท้อนแสง อืม
เดี๋ยวไป
เอาเอาโลด
<laughs> นี่ เจาะ
เออได้แล้ว
เออโห
โอ้ยเนี่ยอันนี้ดูจะแก่อะ นะ
นะครับ
นั่นแหละ
ก็อ่อนกว่าไอ้ที่ผมกินเมื่อกี้อยู่นะแต่มันก็เนื้อเนื้อมันก็เยอะกว่าไอ้แรก
มันจะเยอะกว่าอันนี้อ่ะ
อืมเยอะกว่าครับเยอะกว่า
อยู่ตรงกลาง
หืมเกือบเกือบเท่า หวานเลย
ปิมปิม อืม เราจะซัดไปสักห้าลูกนะครับ วันนี้เป้าหมาย
คุ้ม
เฮ้ยแบบอันนี้แล้วก็อีกทลายนู้นล่ะ
ไหน
ชายน้ำอ่ะ
ผมเริ่มอิ่มแล้วอันนี้
เนี่ยชายน้ำน่ะดูไหมมันจะใช้ได้ไหม
อันนี้ไม่ได้ทำเล่นนะทำจริงนะเนี่ย โอ้โหเนี่ย
เจ้ายังมากินเจ้าก็บ่พาก็ได้ตัว
ดูว่ามันแก่แค่ไหน
แก่กว่าไอ้นั้น เฮ้ยอ่อนกว่าไอ้นั้นแต่ว่าแต่ว่าเนื้อ เนื้อมันเต็มแล้ว ทำขนมเลยทำไส้ขนมดีๆเลยเนี่ย
โอ้ยบ้าเนี่ย
จริง
แต่พูดถึงถ้าปอกต้มนะมันเอาได้
เอาได้มันจะนิ่มหน่อย
ต้มอ่ะเนื้อมันจะนิ่ม
ใช่
อืม มันก็จะแก่ไปแล้ว
แต่แต่ถามว่าสำหรับคนกินอ่ะมันก็เกินเกินไปหน่อย
เออ
มันแก่ไปแล้วนะเห็นไหม
มันจะแก่ไปแล้ว
อืมแก่ไปแล้ว
มันก็เอานู่นอ่ะที่ป้าบอกกับชายอ่ะดูไว้
ถ้าตัดขายเขาไม่ขายอย่างเงี้ยมันแก่
แก่มีคนนั้นก็จะเอาข้าวออก
อืมอันนี้มันทำไส้ขนมได้ละ
แต่ป้าบอกว่า ป้าบอกว่ามันแก่แล้วเหี้ยมันดก
อืม อันนี้ก็อ่อนไป
เอ้ยไม่ได้หรอกอันนั้น
อันนี้ก็แก่ อืม
เนี่ยก็แก่หมดแล้วเนื้อหน้า เห็นไหม
อืมใส่น้ำมั้งฮะ
ให้มันให้น้ำตกน้ำเลย
ไปถึงผมยังไม่ตกน้ำอ่ะ
<laughs> เนี่ย สมบัติเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมันจะได้นะ
เปิดถอยด้วยเลย
กดแล้ว
อืม
และอันนี้อ่ะ เนี่ย
อันนั้นน่าจะดีน่าจะอ่อน
อืมก็ลองเนี่ย
อันนี้เอาออกไหมผมตัดให้
จะเอาออกก็ออกไปเดี๋ยวป้าหนีก่อนป้าหนีก่อน
แล้วแต่ป่าเลย ถอยนะ ถนัดครับงานทำไร
มีแต่ลูกแดงอะไรที่เนี่ยคนนี้จับมาเกี้ยทลายมาเกี้ย
อืมใช่ใช่ทลายข้างบนอ่ะดี
ว่ามันจะแก่
นี่น่าจะแก่จัดเลยเนี่ย
รู้ยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวตัดอีลูกแก่เนี่ยมาให้ป้าสองลูกใคร
เนี่ยนะ
คนนั้นก็จะเอา
ไหนอันไหน
นี่
เนี่ยมันแก่อยู่มั่ง
นี่นะ
เออกาบแดงๆมันแก่มั่ง
แก่หรือแดดเลีย
แก่
ฮะ
แก่แน่นอน
แล้วแก่มา
อืมเอากี่ลูก
มาสองใบ มาสองใบเอาเอาจัดตัดให้มันมีไอ้ที่หัวจุกถือล่ะ ได้อะไอ้ที่หัวจุกถืออะ
เดี๋ยว
อย่างนี้
ห่วงของกิน
จะไปทำแกงกล้วยอย่างที่ก็โทรมาเมื่อกี้
อย่างนี้ใช่ไหม
เออเนี่ยเอาหัวจุกถือเอามาสองใบ
เอากี่ลูกครับ เอาไป
เพราะว่าก็เอาสองใบ
จำกัดเลยเนาะ
เออ
มันลูกเล็กนะไม่เผื่อหน่อยเหรอ
เอาไม่มาสามใบเลย
สามป่ะ
ไม่เออไม่ใบ
เผื่อไว้
ก็ลูกมันเล็ก
ครับ กะลามันเล็กไง
แต่มันเข้ากระต่ายได้เลยนะ
เข้าได้พอดี
พอดีเลยนะ
เออ หวานป้าแกงคั่วแห้งไป
โอเคนะ
เออ
สามใบ
เออ
อันนี้ไปทำแกง
แกงคั่วแห้งเขา
มะพร้าวแกง
ไปเลยไป
โอเคต่อไปเราก็ไปล่ามะพร้าวอ่อนต่อ
มันยานะ
อันนี้เป็นมะพร้าวแกง กินใบเดียวนี่อิ่มเลยเนี่ย
แสดงว่า
แต่ที่ว่ามะพร้าวกะทิอ่ะ
มะพร้าวหลอก
ครับ ต้องรอให้มันแก่ครับมันถึงจะรู้ นี่อย่าตกน้ำนะ อย่าตามไปเก็บ นี่ โอ้ยกินแห้ง
เอาออกอากาศดีกว่านี่
ฮะ <laughs> เสียงเยี่ยม หลังเอกวันนี้ มา
เห็นเห็นทลายทลายน่ะมันอยู่ชายคอ แต่ว่าอันนี้มันจะตกน้ำตก
อืมหอยจูบ นี่วิธีการเลี้ยงหอยจูบนี่ เต็มเลย
อะไรคือหอยจูบ
เบิ้ง หอยขมไง
โม
เอามาให้เบิ้งเนี่ยเอามาให้เบิ้ง
อือฮึ
บอกหอยจูบเต็มเลย
เออแต่อยากมึงดูทลายนี้น่ะน่ะ
ข้างบนเนี่ยนะ
ไม่ใช่
เนี่ย
เออ
อันนี้มันแก่ไปเปล่า
วัวก็กดดูสักอันสิ
โอ้อันนี้มันลูกหลอดเป็น
มีเนื้อหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อน โอ้แก่ไปหน่อย
โอ้ยอีอีอันนี้ทลายนี่มันแก่
แก่ไปหน่อย
แก่บานเลย
อืมแก่
ด้านบนมันจะแก่
ไอ้บนอ่ะพอดี ปันลงนะลงน้ำนะ
ลงน้ำกระตุ่ม มันป่ามันหากินง่ายแต่ใครจะเคยมาขายได้
อืม ไปเลยครับผมนับสามสองหนึ่งไป
จะให้ลงน้ำตูมมันนะ
บ่ไป <laughs> ไอ้พวกนี้มาในที่หมายหมด <laughs> มากินมากินมากินอย่างเดียว
ไปแล้ว
เกือบหลุด ทางบ้านแถวทางนู้นเวลาเขาเก็บเขาโยนลงน้ำอย่างนี้แหละ
โยนทำไมอ่ะ
เป็นร่อง
เขาก็ไหลไปตามน้ำแล้วก็เอาขึ้น
มันคนง่าย
ไป
ผิวเออมันเหมือนมันอยู่ไกลอย่างเงี้ยเขาทำร่องใช่ไหมเขาตัดลงน้ำตัดลงน้ำแล้วเขาก็ลากไปเลย
ไอ้นี่ไอ้ป้ายังหลอดแบบเนี้ยยาวนะ
ปลูกเป็นแพไปเลย
ครับ
คนนั้นบอกหาซื้อเรือใส่ตะไคร้แม่
เออใช่มันง่ายดีด้วย
เออ แต่หลอดแคบตรงนี้หน่อย
รถเขาออกไม่ได้ป่ะ
เฮ้ยกี้มันจะเข้ามาได้
ไม่มันขวางรถขวาง นี่
กี้มันจะเข้ามาได้
อะไรนี้อ่อน มาลุ้นกันว่า ใครจะเปียก
ตากล้องเปียกแล้วนอนนึง
แล้วก็มีแหมาป้าจะพาไปทอด
โอ้โห โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่
พาไปทอด
นะ ไปเราพอใจแล้ววันนี้ ภารกิจขโมยมะพร้าวเสร็จสิ้น ขโมยอย่างถูกกฎหมาย
ไปไป ตามเนี่ยมารับเรือไป
อันแก่แล้วป้าไม่เอาไปกิน
ไปด้วยเนี่ยอ้อยมันก็สองกำลังเป็นพระกินอ่ะ
ครับผม ไปเราโอเคครับผม
เอาไปคลิป
เดี๋ยวเรา เก็บมะพร้าวขึ้นรถกันมื่อนี้เฮาพาพี่น้องเฮา มา หาเรากินมะพร้าวเยี่ยมยามทำข่าวเมืองไห้เมืองหน้าครับเมืองไห้เมืองหน้า ตรงนี้เขางามทุกปี อาจจะมีหนอนนิดหน่อยแต่ว่าเพิ่นก็ ดูแลดีเพิ่นเพิ่นกำลังพากันสาม ฮู้จักว่าสาม you know สาม
บ่จัก
สามเพิ่นกำลังซ่อมเขาอยู่หม่องไหนมันห่างเนาะเพิ่นอะ เฮ็ดไห้ไถนา เอาฝากไว้สักนี้แหละ เดี๋ยวพอกันไหมครับ พ่อปิด ไปเดี๋ยว